สวัสดีครับ ผมโกเนสชอบลองนะครับ เจอกันอีกแล้ว วันนี้มาทำคลิปสีโปร่งแสง สี candy tone สีใส สี สีอลูมิไนท์แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่ผมจะเรียกว่าสีโปร่ง สีโปร่งแสง นะฮะ ครั้งที่แล้วก็ทำไปพ่นใส่วัสดุวัสดุที่มันใสๆนะครับ ครั้งนี้จะลองทำ พ่นใส่วัสดุที่มันทึบแสง ให้ดูว่าเราต้องลองพื้นแบบไหนนะฮะ เราเราควรลองพื้นแบบไหนให้ให้เหมาะกับนะสีสีโปร่งแสง ครับ อันนี้เห็นไหมฮะ ผมทำตัวอย่างไว้ แล้วจะมีสีบอลเงิน สีเงินประกาย สีขาว สีรองพื้นเทา นะครับ ดูว่าเราใช้สีโปร่งแสงพวกเนี้ย พ่นใส่ไปแล้ว มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นะฮะ นะครับ เดี๋ยวจะลองลองพ่นให้ดู ก็เอาเป็นสี เหลืองแก้ว เหลืองโปร่งใส นะฮะ น่าจะสักสามสี นี่ครับ เที่ยวแรกนะครับ ใช้เหลืองแก้วเหลืองใส เอาอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวพ่นสี สีแดงแก้ว เอส สิบ พ่นอีกด้าน ต่อไปอีกสีหนึ่งเอาเป็นสี วาย หนึ่งสามเก้า ซามูไร นี่เป็นเที่ยวแรกของแต่ละสี เหลือง เงินแก้ว แดงแก้ว เอช สิบ นะ จะย้ำไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เหลือง แดง น้ำเงินแก้ว รอดูนะครับว่า แห้งแล้วมันจะเป็นยังไง แดง เหลืองเริ่มแห้งแล้วนะครับ แดง ก็มาเป็นน้ำเงิน นะครับ ครับ หลังจากพ่นสีไปแล้วนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสิบนาที นะ ผมจะให้ดู นะ เริ่มแห้งแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย สีเหลืองแก้วเหลืองใส เหลืองโปร่งแสงนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับอันนี้รองพื้นด้วย สีรองพื้นเทา สีขาว สีเงินประกายสีบอลเงินนะครับ ใกล้ๆนะฮะ นะครับ รองพื้นขาวมันจะเหมือนสีเหลือง เหลืองสดเหลืองธรรมดานะฮะรองพื้นเทาสีจะหมองมาก ไม่ชัดเลย บอลประกายสวย เงินประกายสวยบอลเงินสวยนะฮะ อันนี้สีแดง แก้วเบอร์ เอช สิบ นะครับ รองพื้น รองพื้นเทา ออกเลือดหมูเลย นะฮะรองพื้นขาว เงินประกาย สีบอลเงินธรรมดานะครับ เห็นไหมครับโดนแสง นะฮะ นี้น้ำเงินแก้ว น้ำเงินโปร่งแสงของของซามูไร วาย หนึ่งสามเก้า นี่จะเป็นรองพื้นเทา นะฮะรองพื้นขาวจะเหมือนสีน้ำเงิน ธรรมดา นี่รองพื้นประกายเงิน นะฮะแล้วก็สีบอลเงินนะฮะอันสุดท้าย นะครับ จับเทียบให้ดูตอนใสๆ แดงแก้ว เอช สิบ นะครับ มาก็เป็นเหลือง บอสนี่เหลืองแก้วเหลืองโปร่งแสง บอสนี่นะฮะ แล้วเป็น น้ำเงิน วาย หนึ่งสามเก้า ซามูไร เห็นไหมครับ เดี๋ยวรูปมันอาจจะในคลิปอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวผมถ่ายเป็นรูปทำสไลด์ไว้ท้ายคลิปนะครับ ถ่ายให้ชัดๆเลย นะ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้ครับคลิปหน้าคลิปต่อไป ผมจะพ่น ชมพูแก้วชมพูโปร่งแสงนะครับ อ่าคลิปหน้านะ ขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ